วันที่ 25 กรกฎาคมมีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญจากทั่วทุกมุมโลกดังนี้ 1. เวลา 6:30 น.ดัชนีราคาผู้บริโภคพื้นฐานโตเกียวแบบรายปีประจำเดือนกรกฎาคมจากสำนักงานสถิติแห่งชาติประเทศญี่ปุ่น คาดการณ์ว่าจะลดลงจาก 3.1% เป็น 3% 2. เวลา 13 นาฬิกายอดขายปลีกแบบรายเดือนประจำเดือนกรกฎาคมจากสำนักงานสถิติแห่งชาติประเทศอังกฤษคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้นจากลบ 2.7% เป็น 1.2% 3. เวลา 15 นาฬิกาปริมาณเงิน M3 ต่อปีประจำเดือนกรกฎาคมจากธนาคารกลางยุโรปคาดการณ์ว่าจะลดลงจาก 3.9% เป็น 3.7% ต่อไปเป็นข่าวโฆษณา PUBG Penguin เจ้าเพนกวินตัวอ้วนสุดคิ้วจากโปรเจกต์ NFT สุดปัง ตอนนี้กลายเป็นเหรียญมีมสาย Governance ที่ทั้งน่ารักและทรงพลัง พร้อมให้เทรดคู่เงินบาทได้แล้ววันนี้บน bitazza Thailand โดยทั้งหมดนี้คือข่าวสารและตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญที่จะมีการประกาศขึ้น ซึ่งจะส่งผลต่อตลาดค่าเงินและตลาดสินทรัพย์เสี่ยง นักลงทุนควรติดตามข่าวสารเพื่อประเมินสถานการณ์อย่างใกล้ชิด